มาดูบรรยากาศที่ NBT เชียงใหม่ของเรานะครับได้มีการเปิดให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนได้ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดโอกาสให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับโดยจัดระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปจัดที่ห้องปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์อาคารประกาศกคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สำหรับในปีนี้ค่ะมีคณะจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชน เข้าร่วมบันทึกเทปถวายพระพรจำนวน สี่สิบเอ็ด คณะในรูปแบบ New Normal นะคะ โดยมีการจัดเตรียมพื้นที่กำหนดจุดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนไทยชนะ มีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ รวมไปถึงหน้ากากอนามัย พร้อมทั้งกำหนดให้แต่ละหน่วยงานส่งผู้แทนเข้าร่วมกิจกรรมได้แห่งละ ห้า คน เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดตามมาตรการทางสาธารณสุขนะคะ และก็เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ครับ ก็มี